ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง Air gun Thailand ของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็ตามที่สัญญาไว้นะครับว่า จะสั่งกล้อง M9 มาแล้วจะมา รีวิวให้พี่น้องดู นะครับ นี่คือกล้อง M9 นะครับเพิ่งได้มา แล้วก็ประกอบ ไปแล้วนะครับ คร่าวๆ ตัวนี้ก็แถมเลเซอร์มาด้วยนะครับ ตัวติดเลเซอร์แล้วก็มีฝาครอบ ปิด ฝาครอบร้าวครับโอ้โหยังโชคดีที่ร้าวแค่ฝาครอบ นะครับ ยังโชคดี นะครับ ก็ อ้าวเวนแล้ว ตัวนี้มันใช้ไฟนะครับถ้าเปิดไว้มันก็เนี่ยโอ้โหไปเปิดไฟไว้ได้ก็ถ่านหมด นะครับมีไฟขยายในสโคป โอ้โหมีสองสีครับสีเขียวกับแดง ถ้าไม่เปิดไฟก็เส้นสีดำ ธรรมดานะครับ ส่วนนู้นก็เลเซอร์ ทีนี้มันมีไฟฉาย รุ่นใหม่อยู่นะที่ผม ใช้อยู่นะไอ้ตัวนี้มันซูมได้นะครับเพื่อนๆเนี่ย มันซูมได้นะครับมันซูมได้แบบ นะครับ แต่วันนี้ผมจะเอา ไอ้เลเซอร์กล้องติดกับก๊อกก่อนนะครับส่วนไฟฉายนี่ต้องรอ หูจับมาก่อน ที่ผมจะติด ก๊อกเพื่อที่จะ ดูทรงของมันนะครับ เนาะ มันก็ติดกับรางพิคาทินี่เหมือนกันนี่แหละครับ โอ้ เราจะถอดฝาออกทำไม นะครับ ไม่มีเหตุผลที่จะถอด นี่ก็ไม่ยากนะครับไม่ยาก นะครับ เพราะมันเป็นตัวตรงรุ่นมันฮะ นี่ก็ล็อก นะครับ ก็โอเคนะครับ เนาะเนี่ยส่วนทรงองเอวอ่ะ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าได้หูจับมาเนี่ยผมจะจับไฟฉายตรงเนี้ย นะครับแล้วผมจะ ไปเปิดกลางคืนให้เพื่อนๆดูสำหรับสายล่านะ ว่าระหว่างเลเซอร์กับ ไฟฉายซูมได้เนี่ยตัวไหน มันจะคล่องตัวกันถ้า เปรียบเทียบในแง่ของกล้องยิงเร็วนะตัวนี้ที่สั่งมาเนี่ยเขาเรียกว่ากล้องยิงเร็วก็คือมันจะซูมแค่ 3-10 เท่านะครับ แล้วก็ หน้าเลนส์จะกว้างกว่า เขาเรียกกล้องยิงเร็วและยิ่งมีเลเซอร์พ่วงมาด้วยก็คือยิ่งสมบูรณ์แบบนะครับว่ายิงเร็วของมันนะครับ ก็สวยนะทุกวันนี้ของแต่งมันเยอะครับเทคโนโลยีการผลิต เนาะสวยอ่ะ จนไม่อยากจะเชื่อว่าเนี่ยคือของเล่นนะ ของเล่นของ คนทั่วๆไปอ่ะของเล่นของสะสมได้เลยครับ ส่วนในตัว Air Pup Blue Gun Semi ของเราก็นั่นนะครับ ชิ้นส่วนก็ทยอยมาแต่ก็ยังจะไม่รีวิวนะครับจนกว่า จะถึง ประมาณสัก 70% นะ ถ้าในแง่ของการเปรียบเทียบอ่ะ มันถึงจะประกอบออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้ นั่นก็วาล์ว นะครับแล้วก็ห้องวาล์ว ใช่ฮะใช่ไอเนี่ยก็ลำกล้องนะครับแล้วก็ แท้งลม silencer Picatinny ก็เหลือชิ้นส่วน main frame อยู่ 4 ชิ้นนะครับ ถ้าได้ชิ้นส่วน main frame นั่นมาก็ สามารถที่จะประกอบเป็นรูปเป็นร่างให้เหมือนกับตัวนั้นได้เลยครับ ถ้าประกอบเป็นรูปเป็นร่างอย่างนั้นได้เนี่ยชุดเซตเนี่ยครับชุดเซตที่อยู่กับก๊อกเนี่ย ผมก็จะไปติดตั้งกับตัวนั้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกล้องกิ๊บมือนะครับแล้วก็ไฟฉาย เนาะ แต่งมันก็ต้องแต่งเหมือนอย่างที่ฝรั่งเขาทำให้ดูครับ ไม่ว่าจะเป็น FX หรือไม่ก็ ยี่ห้ออื่นเยอะนะครับในอเมริกานี่ กระสุนอัดลมนี่เยอะมาก air gun ของเขานี่โอ้โห มีทุกระดับนะครับ อ้อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่าตัว Air Pup Blue Gun Semi Auto ของเราเนี่ย เป็นไซส์ เบอร์2นะครับเป็นลูกเบอร์2ลำกล้อง12เกลียวยาว24นิ้ว Semi Auto คือเหนี่ยวไกหนึ่งครั้งได้กระสุน1เม็ดนะครับ ถึงแม้ว่าจะแช่ไกไว้ก็กระสุนก็จะออกแค่1เม็ด เท่านั้นนะครับเพราะว่า กฎหมายของไทยนะครับอาวุธปืนอัตโนมัตินี่ยังไม่อนุญาตให้ขายนะครับ อาวุธอัตโนมัติยังไม่มีขายเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เข้าข่ายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลี่ยงได้ในจุดนี้ก็ต้องเลี่ยงนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆอดใจรออีกสักนิดนึงนะครับเหลือชิ้นส่วน main frame อีก4ชิ้นนะครับ ทุกท่านก็จะได้เห็นแล้ว Bullpup นะครับ Semi Auto นะครับ air gun นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ